พ่อมองเห็น
ตอนนี้เรากำลังจะย้ายโรงแรมจากบูโลกนาไปอะไรนะพ่อ
ไปไอ้
ฝน
Residence BENE
ไป Residence BENE ฝนตก ฝนตกหนัก ไม่หนัก
ตรงไป
เอากระเป๋าของฝากที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งนะคะ
Residence BENE
Residence
BENE
BENE ขึ้นที่ห้องที่อะไรนะเบน
Residence BENE
ลูกสาวพามาเช็คอิน
คะแนนดีมากนะครับ
Agoda 9.2
เดี๋ยว
มีเพลงด้วย เลิศเกินมีเพลงด้วย
จะได้ไม่
เครียดเหรอ
ต้องเครียดอาว่ามาต่อ
มา Residence BENE
เปิดไม่เคยได้
เป็นห้อง Family เนาะ
ไม่ได้เปิดกุญแจ โรงแรมเลยแต่นี้
เราได้ห้อง
ที่เราทำสะดวกมากเลย
63เนาะ ห้อง เข้ามานี่เราก็เจอ ห้องน้ำ กว้างขวางนะครับ คือว่ากว้างขวาง ดีเลยล่ะครับ ดี ถือว่าดีครับ อยู่ใกล้กับ ลิฟต์
คือห้องพักดีมากเลยที่นอนประมาณ4 คนนะก็ทำที่นอนตรงนี้ให้ที่นอนตรงนี้ก็นอนได้สองนะ
ได้ คือ 5 ที่อ่ะ
ห้าที่อ่ะนอนพักได้ห้าก็ดูสะพานชาว นี่ สะพานชาว
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ไปกิน
ห้องนอนสบาย
อุ้ยนี่ไงมีกาแฟรอดแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวมาเดินมาตรงนี้ หรือว่าออกไปดูถนนก่อนก็ได้แล้วก็เดินกลับมา
อืม อ่า ห้องก็จะประมาณนี้ครับ
ไม่มีอะไร ตอนแรกนึกว่าไม่มี นี่ไง มีที่ทำกาแฟไมโครเวฟตู้เย็น
มีตู้เย็นพร้อม
โอเค ห้องน้ำดีนะ
ตอนเช้าเรามาทานข้าวกันนะครับ พอลงมาจากลิฟต์ เลี้ยวขวา
เดี๋ยวเราไปทานอาหารเช้ากัน
ก็เจอคุณเนียม
ว่าเป็นยังไง
<laughs>
ไปดู
ที่จอดรถอยู่ตรงโรงอาหารเลยนะครับ ที่ทานข้าวเลยก็เห็นรถเรา มีความปลอดภัยสูงครับถ้าเกิดจะขับรถมา นี่เป็นทางลง
นี้เรามากินอาหารฝรั่งฝรั่ง ไม่เหมือนที่โน่นนะที่โน่นอาหารอะไร
อืม น้ำเปล่าใส่ส้ม นะครับ คุณเนียมทานอะไรวันนี้
ไส้กรอกกับไข่ ไข่ออมเล็ต
นะ
ไข่น้ำ
ไข่น้ำใช่ไหม
ไข่น้ำ
<laughs> อันนี้ก็กาแฟ
ไปไหน
สลัด
ลองหน่อยไหม
<laughs> เดี๋ยวต้องลองเนาะ
ต้องลอง
เออ
ลองเรา
ใช่ อืม ก็เป็นอาหาร สรุปแล้วโอเคไหม
คือ ข้าวอร่อย
<laughs> ที่พักก็ดีเนาะ
อย่าไปถ่ายรูปลูกกิน
ไม่ได้ถ่ายถ่ายที่พัก
ได้ โรงแรมเราย้ายมาอยู่ที่โรงแรมอะไรคุณนพ
Residence BENE
Residence BENE แล้วเรากำลังจะเดินไปเที่ยวเราจอดรถไว้ที่โรงแรมนะคะ นี้เราก็จะเดินขึ้นไปปราสาทปราก
ในตัวเมืองบรรยากาศในตัวเมือง
สวยเนาะ
เออ
เรากำลังจะเดินไปปราสาทปรากแต่บรรยากาศของข้างทางทำให้เรา
ในตัวเมืองในนี่เอาเทาเนาะ
ตกหลุม ความสวยงามตกหลุม
ให้ดูดิ เออ
คือตอนนี้ตระการตาละลานตาไปหมด
ยอด เออ พักที่นี่นะได้เลยนะ
โรงแรมนี้คือ เลิศไหมป้าปา
ดีอ่ะ
ดีเนาะไม่แพงเลยเนาะเท่าไหร่4
แพง
คน 4,000
เออประมาณ5,000
5,000 รวมอาหารเช้า
มีอาหารเช้าด้วย
แนะนำเลยค่ะ ว่ามาที่นี่เรากำลังสัมภาระไปเก็บที่รถเรา
Residence BENE
อากาศกำลังสบายเย็นเลี้ยวมานะออกจากหน้าโรงแรมก็เลี้ยวซ้ายมา
ตรงนี้ข้างๆกันเลยหัวมุม
ข้างๆกันหัวมุม
แล้วก็มารับรถ เนี่ยที่จอดรถก็อยู่ที่นี่แหละติดโรงแรมเลยนะครับ เป็นของโรงแรม
ไม่ถึง50 เมตร